คลิปดังกล่าวเป็นเรื่องราวของหญิงสาวชาวต่างชาติ ที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทย และแวะเข้าไปซื้อน้ำดื่มที่ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นโดยเธอยืนอยู่หน้าตู้แช่น้ำเป็นเวลานาน สีหน้าดูสับสนเล็กน้อย ขณะมองดูน้ำเปล่าที่มีให้เลือกหลายขวด หลายยี่ห้อ จนไม่รู้จะเลือกแบบไหนดี เหตุผลที่ทำให้เธอต้องใช้เวลาตัดสินใจนาน ก็เพราะในประเทศไทยมีน้ำดื่มให้เลือกอย่างหลากหลาย ทั้งน้ำดื่มทั่วไปและน้ำแร่ อีกทั้งยังมีหลายราคา หลายแบรนด์ แตกต่างจากที่เธอคุ้นเคย หลังจากคลิปถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้าไปแสดงความคิดเห็นด้วยความเอ็นดู พร้อมทั้งแนะนำยี่ห้อน้ำดื่มที่ตนเองดื่มเป็นประจำ เช่น น้ำดื่มตราสิงห์ ราคาที่ต่างกันน่าจะเป็นความแตกต่างระหว่างน้ำแร่กับน้ำดื่มธรรมดา รสชาติจะออกหวานนิดหน่อย โดยเฉพาะตอนแช่เย็น และโพลาริสคือดีมาก คลิปนี้สร้างรอยยิ้มให้กับผู้ชมจำนวนมาก และสะท้อนภาพความหลากหลายของสินค้าในประเทศไทย ที่แม้แต่น้ำดื่มธรรมดาก็มีตัวเลือกให้เลือกสรรอย่างจุใจ ชาวโซเชียลแห่สนใจ หลังมีชาวต่างชาติรายหนึ่งอัดคลิปลงใน TikTok แสดงความแปลกใจเกี่ยวกับการจราจรในกรุงเทพ ทั้งที่รถติดอย่างหนัก แต่กลับแทบไม่ได้ยินเสียงบีบแตรเลย ชาวต่างชาติรายนี้ใช้บัญชี TikTok ชื่ออิมลุกแมทธิวได้โพสต์วิดีโอพร้อมตั้งคำถามว่า หรือว่านี่คือวัฒนธรรมของไทย ภายในคลิปเขาเล่าว่า นี่คือสิ่งที่แปลกที่สุดที่ผมเพิ่งสังเกตเห็นในกรุงเทพ ดูถนนข้างหลังผมสิ รถติดยาวมากจริงๆ ทั้งสองฝั่งถนนแน่นไปหมด เขาอธิบายต่อว่า ตัวเองเคยเดินทางไปยังเมืองหลวงขนาดใหญ่หลายแห่งทั่วโลก เช่น ไคโร และอิสตันบูล ซึ่งในเมืองเหล่านั้นแม้รถจะติดเหมือนกัน แต่จะได้ยินเสียงบีบแตรดังอยู่ตลอดเวลา แต่กรุงเทพกลับแตกต่างออกไป รถติดอย่างหนัก แต่บรรยากาศกลับเงียบสงบอย่างน่าประหลาด ก่อนจะทิ้งท้ายว่า ถ้าอยากสัมผัสวัฒนธรรมไทยจริงๆ ลองมาดูรถติดในกรุงเทพ ทั้งที่รถติดแต่กลับเงียบสงบ และพบกันที่ประเทศไทยครับ หลังคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตไทยจำนวนมากก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นอธิบายกันอย่างล้นหลาม เช่น บีบแตรในไทยก็เหมือนเป็นการเปิดศึกครั้งแรก บีบแตรในไทย มักจะมีปัญหาตามมา บางคนบีบแตรแล้วอาจไม่ได้กลับบ้าน แต่ไปสถานีตำรวจหรือโรงพยาบาลแทน การบีบแตรในไทยคือการเปิดโหมดเผชิญหน้า บีบแตรก็ไม่ช่วยให้รถเคลื่อนที่เร็วขึ้น สุดท้ายรถก็ติดเหมือนเดิม แถมยังสร้างความรำคาญ หลายคนจึงเลือกไม่บีบแตร เพราะถ้าใครบีบต้องพร้อมรับสถานการณ์ที่ตามมา เรื่องนี้จึงกลายเป็นอีกหนึ่งภาพ สะท้อนวัฒนธรรมการใช้ถนนของคนไทย ที่แม้การจราจรจะติดขัดอย่างหนัก แต่ผู้คนจำนวนมากเลือกความสงบ และหลีกเลี่ยงความขัดแย้งมากกว่าการระบายอารมณ์ผ่านเสียงแตร ต่างชาติรีวิวไอศกรีมรถเข็นไทย รอ 3 สัปดาห์ กว่าจะได้กินชาวเน็ตทึ่ง เรียกทันได้ยังไง เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2569 คลิปวิดีโอของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรายหนึ่งในประเทศไทย กลายเป็นไวรัลบนโลกออนไลน์ หลังเจ้าตัวออกมาแชร์ประสบการณ์สุดประทับใจกับการได้ลิ้มลองไอศกรีมรถเข็นไทย ซึ่งเขานิยามว่าเป็นการบรรลุเป้าหมายในชีวิต หลังต้องเฝ้ารอมานานถึง 3 สัปดาห์ กว่าจะซื้อได้สำเร็จ พร้อมย้ำว่าคุ้มค่าที่รอคอยอย่างมาก นักท่องเที่ยวรายนี้โพสต์คลิปลงในบัญชี TikTok @DonovanG เมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมา พร้อมข้อความเล่าว่า หากคุณอยู่ในประเทศไทยแล้วได้ยินเสียงกระดิ่งดังขึ้น คุณต้องหยุดทุกอย่างที่ทำอยู่ แล้วรีบวิ่งตามเสียงนั้นให้เร็วที่สุด เขาเล่าว่าตามหาเสียงกระดิ่งของไอศกรีมรถเข็นมานานถึง 3 สัปดาห์ และในที่สุดวันที่รอคอยก็มาถึง เวลาประมาณ 11 นาฬิกา 30 นาที เขาสามารถวิ่งไปซื้อไอศกรีมจากรถเข็นได้สำเร็จ พร้อมเงินสด 20 บาท ไอศกรีมที่ได้คือไอศกรีมกะทิแบบดั้งเดิม เสิร์ฟบนขนมปังนุ่มๆ ด้านในใส่ข้าวเหนียว โรยหน้าด้วยถั่วลิสงคั่ว และสามารถขอท็อปปิ้งเพิ่มได้ เช่น ซอสช็อกโกแลต หรือนมข้นหวาน ภายในคลิป หนุ่มต่างชาติรายนี้แสดงความตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัด หลังได้ชิมไอศกรีมที่รอคอยมานาน สีหน้าบอกความอร่อยทุกอย่าง และถึงกับพูดเป็นภาษาไทยซ้ำๆ ว่า อร่อยมากๆ ก่อนจะกินต่อแบบไม่หยุด หลังคลิปถูกเผยแพร่ ก็ได้รับความสนใจอย่างมากจากชาวโซเชียลไทย โดยหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกัน นั่นคือความสงสัยว่า เรียกทันได้ยังไง เนื่องจากไอศกรีมรถเข็นในไทยขึ้นชื่อเรื่องความเร็วระดับแสง แม้จะได้ยินเสียงกระดิ่งมาแต่ไกล แต่ส่วนใหญ่มักเรียกไม่ทัน จนถูกยกให้เป็นของแรในตำนาน คอมเมนต์จากชาวเน็ต คอมเมนต์ต่อไป คนในพื้นที่ยังหากินลำบาก คอมเมนต์ต่อไป ผ่านหน้าบ้านทุกวัน แต่เรียกไม่เคยทัน คอมเมนต์ต่อไป อร่อยจนพูดไทยได้เลย คอมเมนต์ต่อไป อยากกินแต่ละทีต้องวิ่งตามคนขาย คอมเมนต์ต่อไป ฉันยังไม่มีโอกาสได้กินเลย เรียกไม่เคยทัน คอมเมนต์ต่อไป ไอติมสายลับ 555 คอมเมนต์ต่อไป คุณโชคดีมากที่ได้กิน ส่วนใหญ่แล้ว เรียกไม่ทัน คอมเมนต์ต่อไป เราโชคดีที่บ้านเป็นซอยตั้น ออกไปยืนรอหน้าบ้าน เพราะเดี๋ยวรถเข็นต้องเลี้ยวออกมา ทำไมนักท่องเที่ยวถึงชอบมาดูตัวเงินตัวทอง พวกเขามาดูอะไรกันแน่ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากยุโรปและอเมริกาที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ มักจะตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะในประเทศของพวกเขาไม่มีสัตว์ที่มีรูปร่างลักษณะแบบนี้ให้พบเห็นในชีวิตประจำวัน ขณะเดียวกัน นักท่องเที่ยวจากญี่ปุ่นและเกาหลีก็รู้สึกทึ่งไม่น้อย เมื่อได้เห็นสัตว์ที่มีรูปร่างคล้ายหลุดมาจากยุคไดโนเสาร์ สามารถใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางตึกสูงใจกลางเมืองได้อย่างกลมกลืน แม้แต่ยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวจำนวนมากก็เลือกมาที่สวนลุมพินี เพราะภาพที่ถ่ายออกมาดูแปลกตา เป็นการผสมผสานระหว่างเมืองสมัยใหม่กับสัตว์ป่าได้อย่างลงตัว อีกเหตุผลสำคัญคือ ตัวเงินตัวทองมีรูปลักษณ์คล้ายกับมังกรโคโมโด ซึ่งตามปกติหากต้องการชมของจริง จำเป็นต้องเดินทางไปยังเกาะห่างไกลในประเทศอินโดนีเซีย แต่ที่กรุงเทพมหานคร เพียงแค่นั่งรถไฟฟ้า MRT ก็สามารถพบสัตว์ลักษณะคล้ายมังกรได้แบบใกล้ชิด และยังคุ้นเคยกับผู้คนมากพอที่จะถ่ายภาพในระยะไม่ไกล ในขณะที่คนไทยยังคงวิ่งออกกำลังกาย หรือใช้ชีวิตตามปกติ ความนิ่งของทั้งคนและสัตว์นี้เอง ที่ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติรู้สึกประทับใจ และเห็นถึงระบบนิเวศกลางเมืองที่หาได้ยาก สุดท้ายแล้วตัวเงินตัวทองในสวนลุมพินี จึงกลายเป็นทูตการท่องเที่ยวของประเทศไทยโดยไม่ได้ตั้งใจ